สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nut Channel นะครับผม คลิปนี้เราอยู่ในเกม Last Day on Earth Survival ทุกคน เอ่อ วันนี้ลงสามเลย <laughs> พอดีอีเวนต์มันผ่านไปเรื่อยๆไง นี่เลยครับผมกับอีเวนต์ล่าหัวนั่นเองทุกคนของรางวัลก็คือชุดนี่นะผมเน่าเปื่อยนะผมเนื้อเน่าเปื่อย แล้วก็มีกระเป๋านะผม มา มาลองดูซิว่า เอ่อ รอบนี้ผมจะได้ไหม ตอนนี้ก็เริ่มต้นที่เลเวลหนึ่งใช่ไหม ต้องการ ยี่สิบ หู ทั้งหมดมันจะมีอยู่ สามสิบ เลเวลนะครับผม เลเวลที่ สามสิบ เราจะได้ชุดนั่นเอง ซึ่งระยะเวลากิจกรรมอยู่ที่ เจ็ด วันนะทุกคน เจ็ด วันหรือ ห้า วันวะ อันนี้ไม่แน่ใจนะ โอเคมา อ๋อ ผมจะเล่นอันสุดท้ายเลยนะผม เพราะว่าได้เยอะสุดนะครับผม คือมันใช้ วี เอส ไง เราต้องกลับไปเอา วี เอส นั่นแหละ แล้วก็ชุดด้วย โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงครับผม โอเค มา พร้อมเป็นที่เรียบร้อยทุกคน วี เอส แล้วก็ชุดเหลือง อ่า จริงๆมันมาหลายรอบแล้วนะทุกคน แต่ว่าคือระยะกิจกรรมอะ ระยะเวลากิจกรรมอะทุกคน มันสั้นมากเลย หก วันหรือ เจ็ด วัน อันนี้ผมไม่ชัวร์นะ ซึ่งวันหนึ่งเราสามารถเล่นฟรีได้ สาม รอบนะผม ในการที่เราจะได้ชุดก็คือเราต้องมีเหรียญทองนั่นเอง ซึ่งผมมีอยู่ สามร้อย กว่าเหรียญนะผม ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวจะลองพยายามดูทุกคน เดี๋ยวจะลองเล่นแบบทุกวันน่ะ วันละสามครั้ง แล้วก็กดเหรียญทองอย่างวันละครั้งสองครั้ง แล้วเรารอดูว่า อ่า ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ เดี๋ยวผมจะยัดวันสุดท้ายนะผม ประมาณนี้ โอเค ตัวนี้ก็ใช้ วี เอส ยิงเลยครับผม อ่า อีเวนต์นี้นะผมแนะนำว่าต้องคนมีของในระดับหนึ่ง แล้วก็ต้องมีเหรียญทองด้วยทุกคน ถึงจะได้ชุดนะครับผม ถ้าคนไม่มีของเยอะคุณไม่ต้องเล่นเลยครับผม เดี๋ยวอันนี้ผมจะลองเล่นให้ดู เราอยากรู้ด้วยไงว่ามันต้องใช้เท่าไหร่นะผมในการที่เราจะไปถึงชุดไอ้เนื้อเน่าเปื่อยเนี่ย โอเค สองรอบก็ถือว่าผ่านง่ายนะทุกคน คือปืน วี เอส ผมแต่งแบบเต็มแล้วไง ก็ไม่ได้เต็มขนาดนั้น แต่ว่าอยู่ในขั้นสูงแล้วนะครับผม ต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่ามันยังมีที่แรงกว่านี้อีก แต่นี้ก็แรงมากแล้วนะ โอเค เรียบร้อยครับผม ผ่านเร็วมากเลย อันนี้ต้องใช้เหรียญทองละ คือเรากดไปเนี่ย มันจะเพิ่มขึ้นไหม อย่างเช่นรอบนี้ ยี่สิบห้า รอบต่อไป ห้าสิบ อย่างเงี้ยทุกคน อันนี้สยองนะ ผมจะหยุดทันทีเลยนะทุกคน ถ้าเป็นแบบนั้นนะ โอเค มาดูเลเวลกันก่อนดีกว่าว่าตอนนี้อยู่ที่เลเวลเท่าไหร่ละ อ่าผมอยู่ที่เลเวลจะเข้าหกแล้วครับผม สามครั้งได้ประมาณห้าเลเวลหรอ หนึ่งวันห้าเลเวล ห้าวัน สิบห้าเหรอ มั่วแล้ว โอเค กดเหรียญทองไปครับผม โอเค ผ่านแล้วครับผม ดูดิ อันนี้ก็ทีละยี่สิบห้าป่ะทุกคน ไปดูดิมันเพิ่มเท่าไหร่ <laughs> คือกดแต่ละทีมันมันเริ่มเจ็บแล้วไง ทีละยี่สิบห้านะผม เล่นฟรีสามครั้งนะครับผมต่อวันนะ แต่ของรางวัลก็อย่างที่เห็นครับผม หนึ่ง สอง สาม ของที่ดีสุดน่าจะเป็นชุดแหละทุกคน ชุดแล้วก็กระเป๋าครับผม ที่พอใช้ได้นะ โอเคป่ะ เดี๋ยวเราไปวันถัดไปดีกว่าทุกคน มา อันนี้ก็ข้ามมาอีกหนึ่งวันแล้วครับผม ตอนนี้เราก็อยู่ที่จะเข้าเลเวลแปดทุกคน เอ่อ มันยังเป็นตัวนี้อยู่เลยเหรอ อ่ะ กดเลย เอ๊ะ ทำไมมันเป็นตัวเดิม เฮ้ย เมื่อกี้ผมใช้เหรียญทองใช่ไหม เมื่อกี้ผมกดเหรียญทองใช่ปะ โอเค เรียบร้อยครับผม ไปดูเลเวลก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็อยู่ที่เลเวลแปด จะเข้าเลเวลเก้าครับผม บี เอส ก็จะพัง น่าจะพอแหละ หนึ่งกระบอกครับผม อ๋อ ไม่ใช่ ทุกคนมันเหลืออีก สิบแปด นาที ทุกคนมันยังไม่ได้รี โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนึงทุกคน <laughs> สรุปก็คือผมใช้เหรียญทองเพิ่มไปอีกหนึ่งครั้งทุกคน โอเค รอบนี้เป็นไอ้อ้วนกับไอ้ตัวผอมทุกคน รอบนี้ใช้เป็นชุดทหารแล้วก็สกาครับผม แล้วก็เหมือนมีปืนเจาะเกราะด้วยนะ พ่วงมาด้วย ซึ่งเรามีสกาก็น่าจะพออยู่นะ ผมมีสกาอยู่ประมาณสามกระบอกทุกคน ลองดูว่าจะไหวไหม เริ่มจากจำไม่ผิดนี้ต้องยิงไอ้ตัวนี้ตายก่อนหรือเปล่าวะ ไอ้ตัวผอมตายก่อนหรือเปล่า โอเค ผมจะยิงให้มันตายแล้วกัน สี่ร้อย เฮ้ย มันโดดมาละ เจ็บๆครับผม โอ้โห ชัดเจนทุกคน โอ้โห ยิงไม่เข้าเลย อือหือ ถึกและบึกบึนทุกคน สกายิงเข้าทีละหนึ่ง แย่ละ ไม่ได้ป่ะทุกคน โอ้ปืนจะพัง ปืนผมห้ามพังนะทุกคน เพราะว่าผมจะเอาไปซ่อมนั่นเองครับผม เดี๋ยวเราต้องดึงของ ดึงปืนเจาะเกราะในชุดครับผม ไม่ได้แล้วยิงไม่เข้าแล้ว หาไม่เจอ เรียบร้อย อ๋อ เราต้องห้ามไอ้ผอมตายหรือเปล่าวะทุกคน หรือว่า ยังไงวะ หรือว่าต้องยิงไอ้อ้วนก่อนวะ โอเค มาลองยิงไอ้อ้วนก่อนแล้วกันครับผมรอบนี้ อ่ะ ยิงตัวละนิดตัวละหน่อยแล้วกัน อือหือ มันก็วงกว้างเกิน โอเค เรียบร้อยครับผม อุ้ย มันกินเลือด โอ้โห เลือดเด้ง เลือดเด้ง โอ้โห ยิงไม่เข้าเหมือนกันทุกคน ต้องใช้ปืนเจาะเกราะแล้ว ต้องใช้เจาะเจาะเกราะยิงนะครับผม ปืนเจาะเกราะนี้หามาจากไหนก็คือเราได้มาจากห้องแลบนั่นเองทุกคน ปืนของห้องแลบนั่นเอง อีกชื่อหนึ่ง โอเค ผ่านเรียบร้อยครับผม มา ผมเริ่มเข้าใจละ ก็คือเขาจะให้เราฆ่าไอ้สองตัวเนี้ยตายให้พร้อมกันมากที่สุด ให้มันเลือดเหลือน้อยที่สุดนะครับทุกคน แล้วก็ใช้ปืนเจาะเกราะยิงเลย คือตัวใดตัวหนึ่งตายก่อนอ่ะ ผีมันจะยิงไม่เข้าทุกคน ประมาณนี้ หวานหมูดีทั้งนั้นนะ เข้าใจแล้วไง แต่ว่าก็เปลืองปืนอยู่นะ โอเค ดึงเจาะเกราะมาก่อน เฮ้ย เจ็บเจ็บ ยิงตัวนี้ให้เหลือน้อยที่สุด เท่าที่จะน้อยได้ทุกคน นี่สามสิบ อย่าให้มันตายนะ ถ้าตายไอ้ตัวหนึ่งมันจะถึกทันทีเลย อุ้ย เจ็บ โอเค นี่ครับผมแบบนี้ เป็นไง เข้าใจแล้ว มันก็ต้องเสียเลือดเสียเนื้อกันหน่อยแหละ <laughs> ตายไปรอบหนึ่งทุกคน ไม่เป็นไร โอเค รอบนี้ง่ายละ เข้าใจในการเล่นแล้วครับผม เจ็บเจ็บ ปืนหมด อยู่ไหนวะเนี่ย อ่ะ เป็นเจาะเกาะแล้วกัน หมดแล้วทุกคน สกาที่เราเตรียมมา สามสี่กระบอก
Just a world that's ours. In my mind, I'm driving past the limits of cars. Every step forward, got my soul ignited. Walking towards futures where I'm always
กิ่งทองใบหยกนี่หว่า เออ ผมเพิ่งเห็นชื่อ <laughs> ชื่อตัวละครไอตัวซอมบี้อ่ะ กิ่งทองกับใบหยกว่ะ โอ้โห สภาพ อ๋อ รอบต่อไป เอ้า แสดงว่ารอบที่ผมตายเนี่ยมัน มันคิดไปด้วยนะทุกคน
In my mind, I'm driving past the limits of
โอ้โห หมดเยอะเลย คือเราห้ามตายในนี้นะ ถ้าตายหนึ่งรอบแสดงว่าเราเสียโควต้าเล่นฟรีไปหนึ่งรอบนะผม วันหนึ่งเราสามารถกดได้สามครั้งนะ ที่เล่นฟรีแล้วผมที่เหลือคือใช้ไอ้นี่ละ เหรียญทองแล้วผม ทีละยี่สิบห้าเหรียญครับ
The world is my line.
น่าจะได้นะ รอบนี้คือผมตั้งใจว่าจะเอาให้ได้เลยทุกคน ต้องไปสุ่มที่ วี ไอ พี อะว่าจะได้เหรียญทองไหม ถ้าได้เหรียญทองก็ถือว่าโชคดีเลย
Just a world that's ours. In my mind, I'm driving past the limits of cars. Every step forward, got my soul ignited. Walking towards futures where I'm always invited. Breaking
โอเค ยิงให้เหลือตัวละนิดหน่อยไว้นะครับผม นี่เลย ยิงเลยทีนี้ เรียบร้อยครับผม ก็ไม่ได้ยากนะ พอเราเข้าใจในการเล่นแล้วมันก็ไม่ได้ยากหรอกทุกคน มาดูที่ว่าเราตอนนี้เราได้เลเวลเท่าไหร่ละ อ่า จะเข้าสิบสามแล้วทุกคน ก็ถือว่าเร็วอยู่นะ รอบนี้นะผม อันนี้เป็นวันที่สองเอง ผมได้จะเข้าสิบสามเลเวลละ เหลืออีกแค่ ยี่สิบเลเวลเหรอ ไม่ถึงดิ สิบ สิบเจ็ด สิบแปดเลเวลทุกคน รอบนี้มีลุ้นนะ เดี๋ยวผม คงต้องเล่นทุกวันแหละทุกคน มาเวลาเดิมทุกครั้ง สำคัญคืออีเวนต์นี้เราต้องมีเหรียญทองเยอะมากเลยนะทุกคน ตอนนี้ผมได้ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ไหม รอบต่อไปก็อีก ห้าสิบ ก็จะเป็น ห้าร้อย โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันครับผม สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ